ปารีณา แบนมิลลิ ฝากพ่อแม่ช่วยอบรม ฟาด หากไม่คิดทำไร อย่าว่าคนอื่น ทำเอาแฮชแท็กแบนมิลลิติดเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทยเลยทีเดียว เมื่อแรปเปอร์สาวมิลลิ ดนุภา คณาธีรกุล โพสต์ทวิตเตอร์ว่าไปก็ไปเป็นภาระไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยสักนิด ซึ่งคาดว่าพูดถึงดราม่าเหตุกราดยิงศูนย์เด็กเล็กในจังหวัดหนองบัวลำภูที่สร้างความเสียใจให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตอยู่ในขณะนี้ โดยมีภาพผู้ใหญ่ในประเทศหลายคนเข้าไปช่วยเหลือและให้กำลังใจครอบครัวของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว ล่าสุดด้านเอ๋ปารีณาหรือปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า #แบนมิลลิ เพราะดาราควรเป็นแบบอย่างที่ดี ระวังปากอย่าเหิมเกริม ถ้าลูกคุณหรือเมียคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ต้องมาเสียชีวิต แล้วในหลวงพระราชินีเสด็จมาให้กำลังใจ คือสิ่งยิ่งใหญ่สุดในชีวิตที่ชีวิตนี้จะหาไม่ได้อีกแล้ว เป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ในการเยียวยาจิตใจ นอนไม่หลับเลย ฝากพ่อแม่อบรมสั่งสอนให้เคารพผู้อื่น และให้เคารพความรู้สึกผู้อื่น ฝากค่ายเพลง สปอนเซอร์ สังคม ช่วยสั่งสอนดาราคนนี้เช่นเดียวกันด้วย เมื่อคนอื่นก็เป็นทุกข์พอแล้ว และถ้าตัวเองไม่คิดจะช่วยหรือให้กำลังใจใคร ก็ไม่ควรไปว่าคนอื่นอย่างนั้น ต้องหัดเจียมเนื้อตัวเองด้วย ต่ำสูงไม่รู้จักหรือ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.